สวัสดีครับ คลิปนี้อีกคลิปหนึ่งนะครับ มาฟังด้านบน แคปติว่า ซี หนึ่งสี่ศูนย์ ดีเซลนะครับ สายพานหน้าเครื่องถอดออกแล้วนะครับ ไม่มีสายพานไปขับพวกไดชาร์จ พวกลูกรอก ปั๊ม power คอมแอร์อะไรต่างๆแล้วนะครับ ไม่มีแล้ว ก็เสียงยังดังอยู่นะครับ ข้างบนนี้ชัดเลยนะครับ เดี๋ยวลองฟังดู อ่ะ ตาเลย เอา